One minute get อังกฤษง่ายๆกับครูพลอยนะคะ ครูจะมาพูดถึงเรื่องของการใช้ tense นั่นคือ present simple และ present continuous ซึ่งเราใช้บ่อยมาก ถ้า present simple คอนเซ็ปต์ของมันคือการใช้กับสิ่งที่เป็นประจำ เป็นปกติ และเป็นนิสัย แต่ถ้าเป็น present continuous จะใช้กับโครงสร้างที่เห็นภาพเคลื่อนไหว ว่าทำอยู่ณขณะนี้ สมมุติโจทย์บอกว่า L in a law firm ข้อนี้ต้องตอบว่า L works in a law firm เพราะเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นเป็นจริง ว่า L ทำงานบริษัทกฎหมาย ดังนั้นจึงเป็น L works in a law firm และทำไม works ถึงเติม s เพราะว่า L เป็นคนเดียว เมื่อประธานเป็นคนเดียว verb ต้องเติม s ค่ะ และถ้าโจทย์อีกข้อหนึ่งเทียบกัน L in her office right now ข้อนี้ต้องตอบว่า L is working in her office right now เพราะเป็นการที่เรามองไปปั๊บแล้วเราเห็นภาพว่า L กำลังนั่งทำงานอยู่นะ ดังนั้นเมื่อมองไปแล้วเห็นภาพจะเป็นการบอกว่านี่คือ present continuous นั่นเองค่ะ เห็นไหมคะ เก็ตอังกฤษง่ายๆ ใครก็เรียนได้กับครูพลอยค่ะ